มุม
อุ่น
นี่
อุ่น
พี่
อุ้ย
สัตว์บ่
สัตว์
ไปไกลๆเด้อ
บ้านได้พี่น้อง
เฮ้ยงาม
นี่
พี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นนั่น
พอแล้วนี่ นี่
ได้ที่สุดได้ที่สุด
งามๆเลยบาดนี้นี่
อุ
รอไปรอ้มาเปิดหาจนพอนี่
ย ของออกอ่อมฟ้าเนาะ
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะพาเขาโคเขาปลามารอปลาเฮ็ดคือเก่าแหละค่ะพี่น้องไปสิได้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ไปตามไปลุ้นกันจ้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่หกครับพี่น้องอ่า
หกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เห็ดไข่ครับ ว่าสิบ่เขาพี่น้อง ก็อยากเขาคือเก่าแล้วหาเห็ด มันลอยออก
น้ำบานมันก็พอเฮ็ดปวกมันเก่านี่
แมน
อุ้ยก็เลย
เพิ่นไปขุด เหยื่อใส่เบ็ดเด้พี่น้องเพิ่นไปพอหมูบักใหญ่โอ้ย
มาเฮ็ดไข่
เอา
งามอยู่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ขาว
ไข่ขาวจ้า
มีโอกาส ได้งัดอีกบ่
บ่งัดไก่แต่พอเฮ็ดไข่เต็มตานะ
แมน เลาะได้หาดอกสิบดอกกันเลาะครับพี่น้อง เลาะไปพอ
ในเบิดละปุ่นก็เอา คนเคยเลาะ
พอมีแห้งแมน โมโหดอกว่าย่างกับป้าที่พอเฮ็ดหยังพี่น้อง
หวาน ดอกอ่ะ
ช่วงนี้ก็ดินทางบ้านเฮาก็แห้งแน่เนาะ
เริ่มแห้ง
<laughs> แมน
พายุอู้คู่
อู้คู่คู่
ป้าบ โอ้มาแล้วมาแล้ว
พายุก็ เข้าอยู่ช่วง ตอนบนเนาะ แม่นเมื่อวานอุบลถือ แห้งครับ ทั้งฝนทั้งลม แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย เวทีพังมาเลย แม่น แต่ทำการแสดงอยู่หมองใดบ่ฮู้ <laughs> บ่บ่ได้อ่านข้อมูลเมืองว่า อยู่ทางใด เห็นแต่ เวทีล่มโอ้ยพี่น้องอะเป็นกำลังใจให้ คือเก่าครับ พายุ ไหนเห็ดพอบ่
สามจุ่ม
โอ้ยพี่น้องสามเลยบัดนี้
สามจุ่มสวยๆ เฮ็ดไข่ค่ะ ยังแน่กับเพื่อนก็เริ่มแล้วล่ะ
เหม็นน้ำหมอกเนี่ย เอา
งดกัด
มา มามองพี่น้องเพื่อนเอามือเสานี่
เอ้ยประทัดสองห้ยุม
โอ ย อุ่น
นี่
อุ่น
พี่
โอ้ย
สัตว์บ่
สัตว์
ไปไกลๆเด้อ
จงไว้แต่ดอกไงเพิ่น
กันบ่ใหญ่แล้วสิแนมเห็นติเนาะ อุ้ยหมดแดง
อืม ออกแห้งๆหรือเผางัดจิล่ะ
นี่บ่ยางงามอย่ามาใกล้
เอา เออ เออพอแล้วนี่ โอ้ยหมูบักไง ย่างไก่ไปจะไหนนี่ อย่ามาเด้อ โอ้ยจนแห้ง
ได้หลายแล้วบ่ต้องเอาดอก งามเด้
เมียนออกขาวๆเนาะ
สีงามแม่นมื้อเช้าเขาได้ดอกไง เอามาทันดอกน้อย
<laughs> เอาพอได้งัดย่างจนว่าพี่น้องเอ้ย ไปสองอำเภอพุ่นเด้ <laughs>
บ่ทันหัวที่เฮา เอา
ที่เฮามาบ่ทันฮอด
สะอ่อนไปก่อนสำนีไปก่อน
อยู่เลาะบ้านได้พี่น้อง
เว้ยงาม
อื้อ
วาสนา
เฮ็ดข่อย
ว้าพี่น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็วนั่นนั่นนั่น
นี่อู้ พอแล้วนี่ นี่
ได้ที่สุดได้ที่สุด
งามๆเลยบาดนี้นี่
อุ
เราไปรอ้มาเปิดหาจนพอ
ยนี่
หาจนพอ
นี่
ของออกออม
เห็นบ่
นี
ซาเนาะ
่ <laughs> ยายตู้ก็มาบาดนี้
อย่ามาเด้อ
ยายตู้ก็มา
<laughs>
มึงก็มาหาผู้อ่ะ
ผู้กับอย่ามาสิไปเหยียบ
เก็บเห็ดก่อนจะค่อยมาผู้
จังมึง
เอาหันมาดีๆ
<laughs> เอา นี่
เอาลงต่ำๆ
เอา
โคนหน้าที่เขาเก็บเขาส่งเสือขึ้นมาเลย
เน่
ตอนนี้เก็บไหมนี่
ยัง
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่
<laughs>
โอ้เขาใจจีโอ้
เออ
จี
อืม
โอ้ยมือมือเช้าอีโดได้ไม่เป็นยังไงเลย
เออ
โอ้จำไปเลย
นี่
โอ้ยจะได้เลยเนาะ
ไปเห็นกับกับแกกูบนงาน
<laughs>
เรื่อง
อุ้ยดอกขาวงามดีเนาะ
ดอกมันขาวงามบ้านเห็ดปวกขาว
นับฟังนับฟังมาเขาเก็บซอย
เออ อู้
เก็บซอยแล้วมันเห็นหลายที่บ้านนี่
นี่ นี่
ไป
เออ
เอาก็กันเห็ดงง
โอ
แล้วเขาตาย้เสีย
ย เขาถางหญ้า
ทางยาว
เจ้าบ่หูดอก
เนี่ยแล้วต้องย่างเขาไปใส่ละบัดนี้
อืม
โอ้งาม
อาบน้ำถ้าไปติดรถเฮียพุ่น อู้
โอ้ย
อุ้ย
คนหลายพี่ดอกคนหลาย
คนหลายคนหลาย มือมือนี้คนอยากเกี่ยวผู้ก็มี
<laughs> เฮ็ดก็ออกได้ข้างคู่
<laughs> โอ้ แม่นไอ้ล่ะ
เฮ้ย
หุ่นดองหนึ่ง
โอ้ยมื้อเช้าเขาต้องมาถ่ายนะสุดยอด
โอ้ย สุดยอด
ออกมาบ่ทันเนาะ
ว้าย อืม
เอ้ย
อืม
อืมเหลือแต่ขาก็มี
โอ้
ไม่อยาก
เคลียร์กับเคลียร์โพโล
เนี่ย
โอ้ยไปเฮ็ดปวกขาวอย่า
<laughs> โอ้ยแกงมาไก่ครับ
เสียดายแห้งมื้อเช้าจะได้แจ้งพากันออกมาจากบ้านสวย
อยู่ในห้อง
คนหนึ่งบ่
อืม
สั่นนะ
ท่านหาพบเนาะ
อืม
เต็มคู
หาไปเรื่อยๆ
จ้าหมูเฮาไปกินแต่สาว
เมียน
โอ
หลักฐาน้บ่
ย
เออมาตานเลยดอกเห็ดแหม
มาทานแล้ว เห็นยัง
แน่นอนบ่
เอ้ย
อืม โอ้ยปานว่าเห็ดปวกขาวงามค่ะ
งามบ่
โอ้ย
อืม
ขึ้นบ่ได้ วันนี้มาออกในพังสาครับพี่น้อง พังสาข้างทางเลย ขี่ไก่ลบไปลบมาอยู่ว่าแต่เพิ่นกลขี่จะลอย <laughs>
สองกันมาท่านนะโอ้ย่เห็นบ่แป๊บเดียว
นี ได้หลายแล้ว เมียน ตบเห็ดเหียก็มี
ญาติกันกับผู้ลุง
ญาติ ญาติกัน ป้องไว้หลงก็มีเด้ ไป พออีกอยู่บ่
พ่อพ่อพ่อมีฟัง
มึงออกมาใกล้แห้ง อ้อมสระเลยเด้อพี่น้อง สระไหลหนึ่งสระโครงการเด้อนี่ ออกอ้อมสระเลย ไหน อุ้ยเกือบเฮาเหยียบ มึงที่ล่ะ ดอกงาม
ตัวขาว แนวขาวกับขาวอ่อนสะเลยเนาะ
เนาะ ขนาดป้ายเพิ่นยังบ่ดำเนาะ
อืม
พี่น้องมาเมืองเห็ดของเฮา
โอ้
เหลือซ้ำนี่แหละ
ย งาม
อืม โอ้ย
เหลือเพิ่นเลยนี่ ลงมาบ่ทันยังวะ
ได้แกงหนึ่งอยู่ได้แกงหนึ่ง
มื้อเช้าเฮาก็ออกบ้านสวยเฮาเลยบ่ได้เหลียว
เมียน
ทางผ่านไปป่าเด้นี่ทางอยู่หล่อหน้า โอ้ยโอ้ยกุ๊ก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 งามคัก
อืม
โอ้แกงใส่บกบวบเสียบคักเด้อนี่
เห็ดไข่เฮาก็มาหลายจุ่มอยู่
มึง นี่มีแต่จุ่มพี่น้อง
เมียน
จุ่มงามงามซ้ำเห็ดปวกขาวเลยโหลด โอ้ยกินหอดเห็ดปวกบานพื้นเดี๋ยวบัดนี้เนาะ
เมียนจักสิออกบ่ออก
งามคักแต่ว่าคือสิออกบ่ปีนี้ เอ้าเดี๋ยวสิจบคลิปแจ้น้อยซะพี่น้องเดี๋ยวเลี้ยงกระต่ายเบิ่ง จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้สาวกนิกากระเบาสุวิทย์เด้อค่ะมาบ่ทัน งัดกับบ่ทัน
เมียน เพิ่นเก็บอยู่เนาะ
<laughs> ลาไปก่อน
ก็เลยมาเก็บนะเพิ่นข้างๆ
แมนลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้จ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอมีแห้งขิงได้น้อยก็เอา
เมียนได้บ่ายละเออ
เออ เห็นแต่ทางเขาทางกับของพวกเห็นนี่
งามครับ
งามคัก